Packaging Design นะครับ แบ่งเป็น 4 หัวข้อ 1. Product 2. Marketing 3. Packaging Design และหัวข้อสุดท้ายจะเป็น Material Information ครับ ด้าน Product ของเรานะครับ ชื่อ Product ของเราชื่อว่า Nasreen โดยคำว่า Nasreen ที่มาของคำว่า Nasreen ก็มาจากชื่อภาษาอาหรับของเจ้าของแบรนด์หรือตัวผม ที่แปลว่าดอกไม้สีขาวที่มีกลิ่นหอมเบาบางนุ่มนวล ซึ่งชื่อนี้จะสื่อเป็นแนวอาหรับ และจะสื่อถึงว่าผลิตภัณฑ์นัสรีนใช้ได้ผ่านหลักศาสนา
และนี่คือตราสินค้าของเรา โดยเราจะใช้อักษรหลักของตัว N มาออกแบบโลโก้โดยจะใช้สีเขียว เพิ่มใบไม้เพื่อสื่อความหมายในตัวผลิตภัณฑ์ที่สื่อไปถึงความธรรมชาติ ความเบาสบาย และความผ่อนคลายสดชื่น ซึ่งเหมาะกับตัวผลิตภัณฑ์น้ำยาบ้วนปากของเรานั่นเองครับ 2. ด้าน Marketing นะครับ จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ของเราของ Nasreen Small Voice White Protection ขจัดแบคทีเรียในช่องปาก 99.99% ป้องกันฟันผุได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังมีสาร CPC Cetylpyridinium Chloride ช่วยลดการเกิดคราบไบโอฟิล์มขจัดคราบหินปูนลดกลิ่นปากปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาลครับ กลุ่มเป้าหมายของผลิตภัณฑ์ของเรา ผู้ชายหรือผู้หญิงดื่มชากาแฟหรือบุหรี่ มุสลิม อายุในช่วง 18-35 ปี กลุ่มบุคคลที่จัดฟัน กลุ่มบุคคลที่ห่วงใยและรักสุขภาพในช่องปากครับ
และตำแหน่งทางการตลาดนะครับ โดยจะนำ 4 ยี่ห้อนี้มาเปรียบเทียบกับแบรนด์ของเรานะครับ โดยตารางแรกเราจะเปรียบเทียบประสิทธิภาพฟันขาวและลดกลิ่นปากครับ และตารางที่ 2 เราจะเปรียบเทียบการขจัดคราบหินปูน และป้องกันฟันผุครับผม
ส่วนแนวคิดการออกแบบบรรจุภัณฑ์นะครับ เราได้แรงบันดาลใจจากหลอดไฟ รูปทรงจะคล้ายหลอดไฟ แต่นำมาประยุกต์ให้เป็นหลอดไฟหกเหลี่ยมครับ รูปทรงบรรจุภัณฑ์ที่ได้ครับ ส่วนกราฟิกนะครับ เราจะออกแบบโดยขวดจะใช้สีโทนเย็น เพื่อรู้สึกความสดชื่นของผลิตภัณฑ์ และคอขวดจะใช้สีโทนร้อน เพื่อตัดกับสีโทนเย็นของขวดบรรจุภัณฑ์ครับ และกราฟิกจะตกแต่งส่วนผสมหลักในตัวผลิตภัณฑ์เช่น กานพลูเปปเปอร์มินต์และเกลือหิมาลัยครับ Packaging Design ของเราจะจัดจำแนกเป็น Premise Packaging นะครับ นี่คือด้านหน้าและด้านหลังของ Packaging ของ Product ของเราครับ ส่วนที่ 4 นะครับ Material Information ขวดของเราจะใช้ชนิด PET Plastic Small Wash Bottle และฝาขวดของเราใช้ลักษณะแบบฝาเกลียวชนิด PET พลาสติกโครงลูกครับ
และฉลากขวด PET จะใช้สติกเกอร์พลาสติกเพราะไม่หลุดง่ายไม่โดนน้ำและยังแนบสนิทกับผิวขวดนะครับ
และนี่คือตัวอย่างของฉลากเครื่องสำอางของ Product ของเรานะครับ รายละเอียดของฉลากเครื่องสำอาง เราได้อ้างอิงข้อกำหนดจากเว็บอย.ครับ และศึกษาข้อมูลความรู้เพิ่มเติมได้ที่ www.oryor.com ครับ